สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง Vamo นะครับ ตัวนี้เป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็น Vamo V ห้า นะครับ นะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ครับ Vamo ของผมนี้ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส สแตนเลสแท้นะครับ ไม่ใช่เหล็ก ชุบนะครับ ตัวนี้ผมการันตี ว่ามันคือสแตนเลสแท้ คือไม่มีลอก สีเงินนี่ไม่ลอกนะครับ ก็ในชุดจะมีอะไรบ้างก็ เนี่ยครับ จะแถมหนึ่ง อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แถมแบตให้สองก้อน จะเป็นก้อนยาวกับสั้น โอเค เป็นหัว ที่ใช้สำหรับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ e-cigarette ก็ใส่เนี่ยครับ ซื้อ liquid น้ำยาใส่เข้าไปก็ใช้เป็นบุหรี่ไฟฟ้า มีสองอันนะครับ มีหัวสำรองให้สองอัน แล้วก็คู่มือ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีอะไร นี่ใบรับประกัน คิว ซี Pass โอเค ไม่จำเป็น ทีนี้เราผมจะมาแยกชิ้นส่วน Vamo ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไง อ๋อ โอเค โอเค อย่างที่เห็นนะครับ Vamo จะแยกชิ้นส่วนได้ประมาณนี้สี่ชิ้นนะครับ เราสามารถเลือกใช้แบตสั้นหรือแบตยาวก็ได้ อ่ะผมจะลองใช้แบตสั้นให้ดูครับ ก้อนเล็กก็คือ เอาแบตใส่เข้าไป ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ขั้วบวก แล้วก็ปิดด้วย คอย ด้านล่างสุดได้เลย เราก็จะได้ Ecig แบบ ตัวนี้เป็นแหวนใส่ เฉยๆนะฮะ คือ ไม่มีอะไร อ่ะ ประกอบ ปึ้ม เห็นไหมฮะ เราได้ Vamo แบบสั้น ส่วนใครอยากจะเท่นะฮะ ใช้แบตยาว โอเค คือมันสามารถ ยืดได้หดได้อะ ใส่แบตเตอรี่ยาวเข้าไป แล้วเราก็ใส่ตัว อะแดปเตอร์ แหวนเขาเรียกอะไร เออ นั่นแหละ อ่ะ เห็นไหม ก็จะได้ Vamo แบบยาว เห็นไหม เท่อีกแบบหนึ่ง ข้อดีของ Vamo นะครับ คือ เท่าที่ผมอ่านคู่มือนะ เราสามารถปรับไฟได้ นะครับ ตั้งแต่ กี่โวลต์วะ ลืม <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะ เราสามารถเลือกเลือกไฟ output นะฮะ เลือกไฟไปเลี้ยงไอตัว atomizer ข้างบนเนี่ย ได้ ตั้งแต่ สาม โวลต์ถึง หก โวลต์ โดยการกดปุ่มเนี่ยครับ เพิ่มทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ มันจะเป็นจอ L แอล อี ดี นะครับตรงนี้ เราก็ เลือกไฟ สาม โวลต์ถึง หก โวลต์ได้ หรือจะเลือก output ออกเป็นวัตต์ก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ผมน่าสนใจ ตั้งแต่ สาม วัตต์ถึง สิบห้า วัตต์ โดยกดปุ่มบวกกับลบเหมือนกัน โดยจะเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้า วัตต์ อ่า นั่นแหละครับ ตรงนี้ต้องลองไปศึกษาว่าการเราเพิ่มแบบโวลต์หรือเพิ่มแบบวัตต์ มันจะต่างกันยังไง อันนี้ผมก็ ไม่ professional เท่าไหร่นะครับ ผู้ใช้ต้องลองไปศึกษาแล้วทดสอบกันเองว่ามันจะให้ ความแตกต่างในการ สูบบุหรี่ไฟฟ้ายังไงนะครับผม ซึ่ง คือตามที่ผมเข้าใจคือตัว Vamo เนี่ย นอกจากใช้กับหัวแบบ Ecig ตรงนี้ได้เนี่ย ที่เป็นสำหรับ Liquid เนี่ย มันก็เอาไปใช้กับ หัว Atomizer แบบอื่นได้ เช่นตัว คิว ทู ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ใช้กับสมุนไพรแบบสมุนไพรหรือยาเส้นแบบแบบแห้งนะครับ คือตัวนี้เรามาจอยปุ๊บ อ่ะเราก็เราสามารถเลือกปรับไฟสำหรับตัวนี้ได้ มันอาจจะใช้ไฟเยอะหน่อย อาจจะใช้ไฟเยอะกว่าตัวหัว e-cigarette แบบนี้อะไรเงี้ยครับ เราก็ปรับไฟได้แบบ คือมันยืดยืดหยุ่นได้เลยอะไรเงี้ยครับผม นี่คือข้อดีของ Vamo แล้วงานเขาค่อนข้างจะดีมากเลยครับ มีน้ำหนักแล้วก็เป็นสแตนเลสแท้ นะครับผม คุ้มราคานะครับ โอเค วันนี้ก็จบการนำเสนอ Vamo ครับ V ห้า ขอบคุณครับ